ระหว่างปะทะ เรือหลวงธนบุรีรวมทั้งเรือหลวงหนองสาหร่าย และเรือหลวงเคียวอุทก ได้พากันถอนสมอออกมาช่วย ราวหกนาฬิกาสี่สิบนาที เรือหลวงธนบุรีซึ่งนำขบวนมา ได้ปะทะกับเรือลามอตปิเก้ บริเวณด้านใต้ของเกาะช้าง ส่วนเรือหลวงหนองสาหร่ายกับเรือหลวงเทียวอุทก ผู้บังคับหมวดเรือได้สั่งให้หลบไปอยู่ทางเหนือของเกาะช้าง เนื่องจากเป็นเรือขนาดเล็กไม่สมควรทำการรบกับเรือข้าศึกขนาดใหญ่ นายนาวาเอกหลวงพร้อมวิรพันธ์ ผู้บังคับการเรือหลวงธนบุรี ได้สั่งให้ลูกเรือต่อสู้จนถึงที่สุด ในระยะแรกฝ่ายไทยยิงถูกเรือข้าศึกบริเวณสะพานเดินเรือสองนัด และเห็นประกายระเบิดและควันพุ่งออกมา ฝ่ายข้าศึกก็ได้ระดมยิงเรือหลวงธนบุรีอย่างหนักทั้งปืนใหญ่และตอร์ปิโด กระสุนลูกหนึ่ง แฉลบเข้าไประเบิดในหอบังคับการ ทำให้ผู้บังคับการเรือและจ่าเรือเสียชีวิตลงทันที ทั้งยังทำให้เครื่องถือท้ายเรือเกิดขัดข้อง ระหว่างนั้น เรือข้าศึกอีกสามลำ ก็ตามเข้ามาสมทบช่วยกันระดมยิงเรือหลวงธนบุรี ราวเจ็ดนาฬิกาสี่สิบนาที เรือหลวงธนบุรี ได้ถูกเครื่องบินทิ้งระเบิดลงมาอีก เกิดเพลิงไหม้ ได้รับความเสียหายอย่างหนัก โชคดี ที่ป้อมปืนเรือยังคงใช้งานได้ ฝ่ายไทย จึงยิงต่อสู้ต่อไปอย่างไม่ลดละ ท่ามกลางภาวะคับขันอย่างที่สุด ฝ่ายเรือลามอตปิเก้ แม้จะมีประสิทธิภาพแข็งแกร่ง แต่ก็ได้รับความเสียหายไม่น้อย จึงชักธงขึ้นเสา เปิดแตรไซเรน เป็นสัญญาณส่งคำสั่งให้เรือรบฝ่ายตน ล่าถอยตามกันออกไป ขอน้อมเคารพทหารเรือไทย ที่ได้สิ้นชีพในการต่อสู้จนถึงที่สุดอย่างสมเกียรติทหาร เพื่อบ้านเกิดเมืองนอน